มารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้น
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะ
ได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มาลุ้นรางวัลนำกัน
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
อยู่บ้านเจลอตเตอรี่คือเก่านะคะคุณผู้ชม
ดอท จี แอลโอดอทโออาร์ ดอททีเอช
ทีมงานก็มาครบกันแล้วนะคะ
นะคะ และรับคำปรึกษาผ่านศูนย์
สวัสดีค่ะทุกคน
call center
สวัสดีค่
พูดนะสวัสดี
สวัสดี
ะ
โทรศัพท์
ครับ
ค่ะ
ศูนย์สอง
สวัสดีครับ
ค่ะพูดนะ
ห้าสองแปด เก้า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 
เจลอตเตอรี่มื้อนี้
กดเก้า ค่ะ
แอบแบบวะ
ในวันและเวลาทำการตั้งแต่เวลา
นั่นเลยสวยงามเลยมื้อนี้
เจ็ดนาฬิกา
แอบแบบว่ามือนี่
ค่ะมาลุ้นนำกันเนาะค่ะมื้อนี้จะเป็นจังใด
สามสิบถึงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เป็นตาถือสามตัวเด้
จะได้เฮบ่นะคะคุณผู้ชมเอารอจะข้าวก่อนนะคะใกล้จะออกแล้ว
ขณะนี้นะคะได้
งวดนี้บ่หลายใบ
แม่หมูเลยหัวอยู่ผู้เดียวพุ่น
โอ้ยจะถือสามตัว
รางวัลเลขหน้าท่านผู้ชม ครั้งที่หนึ่ง
เบิ่งแล้วบ่มาดาม
สามตัว
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
สี่
สี่สี่
สี่สี่หก
สี
หก
่สี่หก
สี่สี่หก
หก
สี่
ไม่มี
ฟังอีกครั้ง
สี่
เป็นหมอกระดาษเอาไปโลกโคจริงขนาดนี้
ชื่ออะไรเมื่อกี้สี่หกหกสี่สี่หก
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
ศูนย์หก
ศูนย์หกห้า
ห้า
ศูนย์หก
โอ้
ศูนย์
ห้า
งามเดียว
หก
งามเนาะหก
ห้า
บ่มี
เลขบ่ติดหกแน่นอน
ศูนย์หก ห้าฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์หก
ศูนย์หก ห้า
ห้า
ตัวครั้งที่หนึ่ง
ที่หนึ่งค่ะ
งวดที่แล้วก็ได้รางวัลเลขไทยเริ่มชมงวดที่แล้ว
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
สามเจ็ดหก
เย่เจ้
สาม
สาม
เฮ้ย
เจ็ด
เจ็ดหก
สามเจ็ดหก
หก
ศูนย์เจ็ดหก
สามเจ็ด
โอ
โอ้
หก้ฟังอีกครั้ง
ยเกียบเจ
ย
ค่ะ
ลอตเตอรี่
ศูนย์
รางวัลเลขท้ายสาม
เจศูนย์เจ็ดหก
เจ็ด
ตัวครั้งที่หนึ่ง
จะเรียกตัวเนาะ
เลขที่ออก
ถึงสามตัวถึงสาม
สามเจ็ด
โอ้
หก
คือมีหกสู้อันแท้
หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
สอง
เก้
สองเก
เก้าเจ็ด
า
สอง้เก้า
า
สอง
เจ็ด
อุ้ย
เก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
โอ้
สองเก้า
โอ้
ย
เจ็ดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสอง
ห่วงน้ำกันเลย เสียดายเนาะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด หลังมัน
เอาท่านผู้ชม
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้ง
เอา
เนาะ
ลุ้นรางวัล
ค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัล
รอรุ้นรางวัลใหญ่ท่านผู้ชม
น้ำกัน
เลขท้ายสองตัวหนึ่ง
เรา
เจ็ด
ครั้ง
กับเจ็ดอาจจะมาแล้ว
คนละตัว
ซึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกและหลักที่สามนะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะได้แก่ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาด
หกกับสาม
เอา
หืม
อีกแล้ว อืม
ครองชำนาญการพิเศษสำนักการสอบสวนและ
มันเป็นน้ำไฟไฟตก
เป็นไฟไฟตก
และ
โอ้ย
ก็ไม่ได้เปิดยังไง
เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะคุณสุภานีพลวัฒนะ
คนสิถือเลขนี่ก็
เมียน
ค่ะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะ
เตือนเตือนเตือน
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เอารุ่นเอารุ่น
เอารางวัลเลขท้ายสองตัวท่านผู้ชม สาธุ สุขใส่อยู่ใส่สองตัวตรงๆลูกปูเด้อ เอาลุ่นลุ่นท่านผู้ชมหัวใจตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งบ้าเท่าได้
หนึ่ง
เฮ้ย
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
เอ้ ย
มาถามว่ากลับ
หนึ่ง เลขท้าย
ห้าใบ
บ้
สองตัว
ห้าใบ
าน
งวดวันที่
ห้า
เอ
สองมกราคม
ใบ
้
ห้าใบ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออก
ไม่ ดีใจด้วย
ห้าหนึ่ง
เอ้า
โอ้ห้าหนึ่ง
ห้า หนึ่ง
ห้าหนึ่ง
บ่าวเท่าถูกไปแล้วห้าใบ
ใส่
โอ้ เลข
มันซื้อลอตเตอรี่
รางวัลเลขหน้าสามตัว
ฟันบอก
ครูบา
รางวัลเลข
วัด
วัด
ท้ายสามตัว
ป่า
ป่าโอ
พร้อมด้วย
้ยเนาะ
รางวัลเลขท้ายสองตัว
แม่หมูไม่ได้เอาซ้
แบบ
ออกไปครบ
บอไปแล้ว
ครูบาวัดป่าให้ตั้งแต่ตรงวัด
แล้วค่ะ ต่อไปจะ
ตอง
ห้าหนึ่ง
ทำการออก
วัดเลยหา
เออ
รางวัล
หนึ่ง
บ้านเรา
ที่หนึ่ง
แล้วก็
บ้าน
ตรง
เงิน
ฝันเมื่อ
ตรงพร้อม
รางวัลรางวัลละหกล้านบาท
โอ้ฝันเมื่อเช้าว่า ได้อุ้มเด็กน้อยเบ้าเท่าเบิด
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสอง
เห็นบ่แม่หมูว่าแล้ว
ำ
รางวัลค่ะ
ลุงยังว่าสี่หนึ่งอยู่
เงินรางวัลรางวัลละ
แม่หมูยังว่าหาหนึ่งอยู่
ผู้ใส่อุ่มเนาะ
หนึ่งแสน
อืม
หาหนึ่ง
บาทค่ะ
โอ้ยเนาะ
ให้มันซื้อ ดีใจน้ำแม่
โตแต่ว่าบ่าวเฒ่าได้ไปแล้วห้าใบแล้วดีใจกับบ่าวเฒ่า
โอ้ได้สี่หนึ่งหาหนึ่ง
โอ
ค่ะ
โอ้
้ยดีใจน้ำเด้อ ห้าใบ
อ่า
เออ
ใส่หยิบ
ทรัพยากรบุคคล
ลอตเตอรี่เนาะ
ปู
บริษัท
เจ็ด
ว่า
การบินไทยจำกัด
สอง
นะครับ
มหาชนค่ะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลัก
ใส่หยิบตอรี่หยิบอ่าหยิบลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่าจะหมาน
บ่ได้ใส่เลยหมูบ่ได้ใส่
ขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลข
นะครับ กำไรกำไรเหล็กน้ำพีท่านผู้ชมปูว่าให้ใส่หยิบลอตเตอรี่
เรียงลำดับก่อนหลังนะคะแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ใส่หยิบโอ้งวดแรกก็ถือว่า แม่นเลยนะครับกำไรเหล็กน้ำพี
กรรมการท่านแรกนะคะ
นะครับปูเจ็ดสองเพิ่นว่าให้ใส่หยิบลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่า
ได้แก่กรรมการ หมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลค่ะ
เอาเดี๋ยวรอรุ้นรางวัลหนึ่งก็ถือว่ามานะครับเพิ่
มาอยู่
ค่ะ
นให้หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้ามาหลักหนึ่งอยู่ท่านผู้ชม
มาหนึ่งหา
แก่อีก
มาหลักหนึ่งมาห้าหนึ่ง
ได้ลูกบอลที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
เอาท่านผู้ชมลุ้นรางวัลน้ำกันรางวัลที่หนึ่ง
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
สาธุเด้อปูเด้อสุขใส่โยใส่สามตัวตรงๆสา
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ธุ
เลขที่ออก
เจ็ด สาม ศูนย์
เจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้า
สอง ศูนย์
ศูนย์เก้า
สามศูนย์สองศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า โอ้
ถือว่า
ฟังอีกครั้งค่ะ
ศูนย์เก้า
เจ้าถามมาโจ้แล้ว
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สอง
ศูนย์เก้า
จ่ายครึ่งหนึ่งเลยเปล่า
มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พี่สาว บ่าวเฒ่าฝัน
เออ
เลขที่ออก
ศูนย์เก้า
เจ็ดสามศูนย์สอง
นครพนมกระเทา
สองศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ถือว่า
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมี
ศูนย์
นครพนม
รางวัลข้าง
เก้า
เขาตรง
เคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวน
จากนครพนม
ศูนย์เก้า
โอ้
สอง
ตรงตรง
ศูนย์เก้าตรง
เลขที่ถูกรางวัล
เออ
ๆโอ้
คือเจ็ด
เออ
ศูนย์เก้าเขานครปฐมเขามัน
สามศูนย์สองศูนย์แปด
นครพนม
นครพนมโอ้เจ๊คักแล้ว
เจ็ดสามศูนย์สอง
เลื่อม
เออ
ศูนย์แปดและ
เออ
จากนครพนมท่านผู้ชม
เจ็ดสามศูนย์สองหนึ่ง
กิน
ศูนย์เก้าตรง
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์
ไว้บ้านเท่า
ๆพี่สาวบ่าวเท่า
สองหนึ่งศูนย์
ศูนย์เก้าเออ
ศูนย์เก้า
บ้านเท่าตรงๆเลยดิศูนย์เก้า
เข้า
ตรงๆศูนย์เก้าโตเพิ่นวงให้เลยถ่ายศูนย์มาศูนย์เก้า
สำหรับ ผล
โอ้ย
ปาด
รางวัลของสลากกิน
ป
มาในเมื่อเช้าวัดไป
แบ่งรัฐบาล
าด
ทางแม่เจ้มักตัวไหนก็มักศูนย์เก้า
ตัวเลขสามหลักนะคะซึ่งมาจากผลรางวัลที่หนึ่ง
เออ โอ้ ลักกะเลขพี่สาวบ่าวเท่า
และรางวัลเลข
เก้า
เก้าศูนย์
ท้ายสองตัว
แมน
เก้าศูนย์ท่านผู้ชม
ของ
โอ
ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐ
โอ้
้
โอ
ยตายแล้ว
บาลหก
้
ไม่ก็
หลักงวดวันที่สอง
นะครับ
โอ้นะคะผู้ชม
มกราคมสองพันห้า
เออ
เอา
ร้อย
ไปลบ
มี
หกสิบ
แล้วมั้งเนี่ย
เข่าหลายสำนักอยู่นะ
แปด
เป็นยังไง
มี
คะผู้ชม
นอนมารับอยู่
จังถ้าเบิ่งเป็นน้ำ
โอ้
นอนบ่หลับอีกแล้ว
เบิ่งน้ำกันว่ามีสำนักใดเข่าแน่นะคะผู้ชม
เขาหลายสำนักเก้าศูนย์ เก้าศูนย์กับน้ำมัด
วิ่งมาวัน
โอ้ยค่ะผู้ชมแม่หมูก็ถูกสามตัวโต๊ดเออ เราคิดอยู่ตั้งโดน
แม่หมูคิดหัวแต่หัวแต่นึกพ่อ
หัวก็คิดพ่อ
ไอ้เลขยอดเงินผูกแขนลูกไส้แม่หมูเมื่อนั้นน่ะ
โอ้ย แมน
แอนจำได้อยู่
อ่ามันลงเห เอฟ ซี น้ำแรงอยู่เนี่ย
แมน
ยอดผูกแขนเพิ่นอ่าแสน
แสนยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้ามันออก
แอนกันผูกแขนไว้เหรอ
ออกสองศูนย์เก้า
แมน
สามตัวโต๊ดท่านผู้ชม
ถูกสามตัวโต๊ดเอ้
โอ้ โอ้โห
ย
อ่า
ปาใส่ใส่ของบ่าวเถ่า
ห้าหนึ่งห้าใบ
ภาพทั้งน้ำตาที่เก็บบ่ได้
ใส่เบิ้งเอาตรงๆด้วยตรงๆด้วย
เจ๊
โอ้
เจ๊ถ้าเก้าเก้าศูนย์คือมักตลอดอยู่เก้าศูนย์น่ะ
ของบ่าวเถ่า ค่ะ
เอาก็ว่ามักตักเก้าหมู่เจ้าก็เว้าแต่ว่า
อืม
เว้าง่ายๆแต่มันมีต้นทุนเจ๊ก็ได้
อืม
ของนครพนมกับเขาคักเนาะค่ะ
เฮ็ดให้ว่าวเฒ่านะ ถ้าว่าวเฒ่าถือเกี้ยก็ดีใจดอก
ของนคร
คนน่ะโอ้ ย
นครพนมกับเขาตรงๆศูนย์เก้า
ค่ะ
เจ๊อย่าลืมเดี๋ยวเย็นนี้โทรหา
นะ
โทรหา
เดี๋ยว
อืมบ่ได้จำแก้วดอกเมื่อนี้บ่ได้จำแก้ว
ข้าเจ้าถือถืออยู่แล้วแต่ว่าเจ๊มันถือว่าเป็นหยังดอก
อ่า
ไปเจ๊เมีย
เออเจม
เจ๊อยู่ ฟังแน่
เออ
ตูดรถเจ๊ไหม
จากท่านผู้ชมเพิ่นดีใจหลายหรืออย่างไรจากนครพนมก็จะว่าจากนครปฐมอยู่นั่นแหละเออ
เอาค่ะผู้ชม
ค่ะ
เอาเดี๋ยวจะไปสรุปมาสำนักไหนเนี่ย
สำนักใดเขาแน่นะ
อันที่วี่
นะครับ
คะผู้ชม
นี่มันเป็นวี่จะขวางนี่วี่ให้เบ้าเท่า
อืม อืม
<laughs> อย่าหัวมา